กลุ่มที่รัฐบาลนะคะจะเสนอนะคะที่จะได้รับวัคซีนก่อนนะคะมีกลุ่มไหนบ้างนะคะมาดูนะคะกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มผู้ที่มีอายุมากกว่า Hello folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ปยาจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะคะวัคซีนนะนะคะของนอร์เวย์เนาะ ก็บอกก่อนเนาะว่าวันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตเหมือนกันนะ ว่าด้วยเรื่อง ของวัคซีนนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปะย่า เมื่อกี้เจอแล้วนะไปไหน <coughs> อ่ะ เรามาดูก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์ที่นอร์เวย์เป็นยังไงนะคะแต่ละแห่งก็ยังเข้มงวดในการที่จะไม่ลดระดับมาตรการการป้องกันของเอ่อไวรัสเนาะไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกนหรือไม่ก็ออสโลนะคะแล้วยิ่งเมืองมอสเหรอที่ว่า เออมันอ่านออกเสียงว่าอะไรนะ <laughs> นั่นแหละเขาเข้มงวดมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะเขาประกาศมาตรการเข้มงวดระดับท้องถิ่นนะเนื่องจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะอันนี้หัวหน้าแพทย์ประจำเทศบาลเขาออกมาประกาศนะคะ อ่ะแล้วเราก็ไปดูที่เรื่องของวัคซีนเนาะ อย่างที่บอกเนาะว่าวัคซีนเนี่ยเขาจะมีมาใช้นะคะ ต้นปีใหม่นะคะเอ่ออาจจะเป็นปลายปีนะคะต้นปี <laughs> พูดผิดนะคะปลายปีมกราถึงกุมภาประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นในช่วงของเอ่อการทดลองนะคะทดลองเอ่อวัคซีนในยุโรปนะคะถ้าหาก เอ ยู เขากูดเชียนคือ ยอมรับว่ามันมันเอ่อ ใช้ได้ผลนะคะก็จะนอร์เวย์ก็จะเอามาใช้ที่ในประเทศตัวเองนะประมาณปลายเดือนมกรา หรือไม่ก็ต้นเดือนกุมภานะคะตอนแรกนึกว่าจะ อ่าเป็น ต้นปีนะก็ยังยังไม่ใช้ไม่ได้นะคะยังไม่ confirm นะคะก็รอไปจนถึงปลายเดือนมกรานะคะเขาบอกประมาณการนะคะ แล้วความคืบหน้าเรื่องวัคซีนในนอร์เวย์นะคะกระทรวงสาธารณสุขนอร์เวย์คาดว่าการอนุมัติวัคซีนในประเทศจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะโดยในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คือวันพรุ่งนี้นะคะกระทรวงสาธารณสุขจะจะส่งรายชื่อกลุ่มที่จะได้รับวัคซีนก่อนให้รัฐบาลพิจารณานะคะเขาจะให้คนที่ลำดับความสำคัญอันดับต้นๆก่อนนะคะโดยเขาจะพิจารณา ดังนี้นะคะหนึ่งกลุ่มผู้ที่มีอายุมากกว่าหกสิบห้าปี จำนวน ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น คนถ้ามีน้องๆนะคะถามปะย่าว่าปะย่าวัคซีนเป็นยังไงพอดีลุง เอ่อเขาอยากไปเมืองไทยเขาบอกเขาจะเอาเอ่อจะได้วัคซีนก่อนเขาถึงจะเดินทาง ถ้าหากว่าลุงนะคะหรือว่าแฟนเรานะคะอายุ เกินหกสิบห้าก็คืออันดับกลุ่มที่หนึ่งนะคะอันดับที่มีอายุมากกว่าหกสิบห้าเนาะก็จะได้รับก่อนนะคะสองประชากรกลุ่มเสี่ยงอื่นๆจำนวน สามแสนห้าหมื่น คน ก็เนี่ยสองแค่สองอันดับเนี่ยก็ล้านคนแล้วนะล้านกว่าหน่อยๆนะคะอันดับสามนะคะกลุ่มบุคลากรด้านสาธารณสุขจำนวนประมาณ สามแสนห้าหมื่น คนนะคะทั้งนี้โดยที่วัคซีนอาจมีผลข้างเคียงดังนั้นการเข้าร่วมโครงการฉีดวัคซีนจึงเป็นไปด้วยความสมัครใจเขาไม่เขาให้ความสมัครใจนะคะต้องยินยอมและสมัครใจนะคะว่า ถ้าหากมันมีผลข้างเคียงเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่เคยใช้วัคซีนใช่ไหมคะ เขาจะไม่มีความผิดใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออน่ากลัวเหมือนกันเนาะเหมือนวัคซีนโปลิโอเมื่อสมัยก่อนเนาะที่ว่าเอามาใช้แล้วมันมีผลข้างเคียงนั่นแหละค่ะถ้าเราจะเอาอะเราก็ต้องยินยอมแล้วก็สมัครใจนะคะว่าหากเกิดผลข้างเคียงอะไรขึ้นมาเนี่ยเอ่อ เขาอาจจะไม่มีเอ่อรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ เออมันจะดีไหมอะอ่ะ ต่อนะคะดังนั้นการเข้าร่วมโครงการวัคซีนจึงเป็นไปด้วยความสมัครใจเนาะ อ๋อแค่นี้เองไม่มีอะไรต่อ <laughs> เอ๊ะมีแค่สามอันดับแล้วประชาชนทั่วไปล่ะคะเนาะก็คงอยู่ในอยู่ในหมวดนี้มีแค่สามลำดับเนี่ยก็ตกไปที่เกือบสองล้านแล้วนะคะ ก็ประมาณล้านหกแสนคนของนอร์เวย์มีทั้งหมดประมาณห้า ห้าล้านกว่านะคะก็ ถ้าใครอยากรับวัคซีนก็ขึ้นอยู่ความสมัครใจนะคะเขาบอกมาอย่างนี้เนาะ นั่นแหละค่ะแต่ถ้าสหภาพยุโรปอนุมัติวัคซีนนะคะอย่างน้อยหนึ่งชนิดก่อนปีใหม่เนี่ยการ เริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนอร์เวย์ตามกลุ่มความสำคัญน่าจะเริ่มได้ในต้นปีหน้า อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า สถานสหภาพยุโรปเขาจะอนุมัติเมื่อไหร่นะคะเขาจะโอเคเมื่อไหร่แค่นั้นเอง สำหรับ มาตรการระดับท้องถิ่นในเมืองที่มีอัตราการติดเชื้อสูงได้แก่ออสโลเบอร์เกนนะคะ เขาก็อาจจะเข้มงวดต่อไปก่อนนะคะอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะแล้วถึงจะมาดูว่า อัตราการติดเชื้อจะลดลงหรือเปล่า อ่ะ นั่นแหละค่ะโอเคนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆเพื่อนๆนะคะพี่ๆ <laughs> ที่ รอข่าววัคซีนเนาะก็ต้องรอไปก่อนนะคะเขายังไม่อนุมัติมาเนาะ อ๋อ แล้วแต่ละวัคซีนเนี่ยเขาก็มีเฟสด้วยนะเนาะเฟสการใช้เดี๋ยวนะคะ อ่ะ Pa ya หาข่าววัคซีนเพิ่มก่อน สำหรับ ผู้ผลิตวัคซีนที่ร่วมกันพัฒนานะ เขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่โดสแรกนะคะ ถ้าใครฉีดโดสสองเนี่ยประสิทธิภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เขาบอกว่า กลับมีประสิทธิภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากฉีดโดสที่สองนะคะ ดังนั้นนอร์เวย์จะมีการอภิปรายเกี่ยวกับวิธีการฉีดวัคซีนชนิดนี้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หน่วยงานยาแห่งนอร์เวย์คาดว่าการอนุมัติวัคซีนในประเทศนอร์เวย์จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราถึงกุมภานั่นเองเนาะ เฟสต่างๆ เฟสที่หนึ่ง ความหมายของเฟสเนาะ เฟสของวัคซีนนะคะ เฟสที่หนึ่งในระยะนี้จะให้วัคซีนกับคนหนุ่มสาวและผู้ที่มีสุขภาพดี กลุ่มเล็กๆนะคะ เพื่อดูว่าระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองหรือไม่ นักวิจัยจะตรวจสอบว่ามันทำให้มีผลข้างเคียงที่รุนแรงและเป็นอันตรายหรือไม่ นอกจากนี้ผลการวิจัยจะคาดว่าควรให้วัคซีนในปริมาณเท่าใด อันนี้คือเฟสหนึ่งนะคะ เขาจะมีกลุ่มนักวิจัยนะคะ กลุ่มวิจัยนะคะ เป็นสถิติของเขาเนาะ เฟสที่สองในระยะนี้จะให้วัคซีนกับกลุ่มที่มีขนาดใหญ่กว่า ใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มตัวอย่างที่กว้างกว่าในแต่ละช่วงอายุ จุดประสงค์คือการค้นหารูปแบบต่างๆในการตอบสนองจากระบบภูมิคุ้มกัน และข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลข้างเคียงและปริมาณวัคซีนที่เหมาะสมที่สุดนะคะ นี่เฟสที่สอง กลุ่มก็จะกว้างขึ้นระดับอายุ เพศ เพศก็มีไม่เยอะนะ ระดับอายุแล้วก็จำนวนปริมาณเพิ่มขึ้นเนาะ อ่ะ เฟสที่สามค่ะ ในระยะนี้จะมีการตรวจสอบว่าวัคซีนป้องกันโรคหรือไม่ และนำไปสู่ผลข้างเคียงที่ร้ายแรงมากขึ้นหรือไม่ หลายพันคนจะได้รับวัคซีนจริง และอีกหลายพันคนได้รับวัคซีนหลอก โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าใครได้รับวัคซีนจริงหรือหลอก เอาเขาก็ไม่บอกอยู่แล้วเนาะในการวิจัยนะคะ ในการทดลองเนาะ เขาก็ไม่บอกอยู่แล้วเนาะ โอเคค่ะ Good Chain ก็คือว่ายอมรับนะคะ เป็นที่ยอมรับนะ วัคซีนผ่านการทดสอบอนุมัติหน่วยงานสาธารณสุขจำหน่ายแล้วนะคะ แล้ว อี ยู Good Chain วัคซีนได้รับการรับรองให้สหภาพยุโรปและในนอร์เวย์ สถานะของวัคซีนชนิดต่างๆจะเห็นได้ว่าส่วนมากยังอยู่ในเฟสที่สาม อันนี้เขาจะมีแบบเฟสของแต่ละสถานะนะคะ ความคืบหน้าของวัคซีน โค วิด สิบเก้า แต่ละชนิดนั่นแหละเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม ก็หวังว่ามันจะได้ออกมาเร็วๆนะคะ เราจะได้เดินทางกันได้สะดวกแล้วก็มั่นใจเนาะด้วยความปลอดภัยเนาะปายะก็จะได้กลับเมืองไทยเนาะใครๆรอแฟนไปเยี่ยมเมืองไทยก็จะได้เจอกันโอเคค่ะเดี๋ยวปายะจะหาข่าวใหม่มานำเสนอเนาะใครที่รอวัคซีนอยู่ก็รอต่อไปก่อนนะจ๊ะปลายเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภาออกมาแน่นอนนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นอร์เวย์หิมะเริ่มลงแล้วก็หนาวมากแล้วนะจ๊ะติดลบแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนนะ คิดถึงและติดตามกันตลอดไป <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen.